สำหรับใครนะคะที่ชอบสีใหม่ๆ ตู้เสื้อผ้าใบนี้นะคะมีให้เลือกถึง 4 สีเลยนะ ตู้เสื้อผ้า Alice ตอบโจทย์ค่ะ และด้านหลังนี้ก็คือสี oatmeal นะคะ สีนี้จะให้ความหรู texture เนี่ย feeling เหมือนผ้าเลยนะคะ แต่เป็นงานไม้ แผ่นหลังนะคะ แผ่น back ตรงเนี้ยที่ มีคอมเมนต์นะคะจากเพื่อนๆมาเยอะมากๆว่าอยากได้แผ่น back สีเดียวกับตัวตู้ อันนี้เราเพิ่มเติมมาให้นะคะ ใน Alice รุ่นนี้ แข็งแรงค่ะ แข็งแรงมากนะคะ ขึ้นไปเหยียบได้เลยนะ แต่โดยปกติเราไม่ขึ้นหรอกนะ ตู้ใบนี้นะคะ บอกเลยว่าติดตั้งแค่กลมๆเลยนะคะ วันเดียวก็จบสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็สามารถเนรมิตและพร้อมใช้งานได้เลย เรามีบริการนะคะ ส่งประกอบและติดตั้งทั่วประเทศนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ